สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเปรียบเทียบถ้าสมมติว่าเรือตกจากจุดที่สูงที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะก็จะตกถึงพื้นแล้วก็ตกถึงน้ำนะก็จะทดลองสองแบบนะแล้วก็ครบทุกภาคเลยนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ จี ที เอ นะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมกันเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ภาคสามเลยแล้วกันนะถ้าตกจากจุดที่สูงที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวเรามองมุมกล้องนี้แล้วกันนะฮะมาดูนะฮะเป็นเรือด้วยฟึบเดี๋ยวก่อนนะนิ่งเฉยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ นี่มันจริงปะเนี่ยไปดูหน่อยสิมีอะไรเสียหายปะเนี่ยโอ้โหตกจากจุดที่สูงที่สุดนะอ่ะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามาตกลงน้ำกันบ้างแล้วกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะถ้าเราตกจากจุดที่สูงที่สุดนั่นเองนะฮะมาดูกันฟึบอุ้ยนิ่งเลยนะฮะแต่ก็ยังขับได้ปกตินะฮะเอฟเฟกต์มันออกมาน้อยมากเนาะเมื่อกี้นะฮะสำหรับภาคสามเองนะก็ตกลงน้ำหรือว่าตกลงบนพื้นนะฮะเรือก็ยังแข็งแรงอยู่นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาค Vice City เลยแล้วกันนะฮะถ้าเรือตกจากจุดที่สูงที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะสำหรับภาคนี้เดี๋ยวผมจะขอทดลองกับเรือสองลำเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูลำที่มันเป็นเรือยางก่อนแล้วกันนะฮะมาดูกันฟึบเอาเดี๋ยวนิ่งเฉยเลยนะฮะโอ้โหอ่ะโอเคตอนนี้เราอยู่บนน้ำกันแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าตกลงน้ำจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะฮะโอ้โหดูดิภาพอย่างสวยนะฮะสามสองหนึ่งถึงยังฟึบอุ้ยเฮ้ยปกติว่ะก็ก็ได้อยู่นะสำหรับทอมมี่นะฮะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเรือยางนะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเรือตัวใหม่กันบ้างแล้วกันนะสำหรับภาคนี้อ่านี่เลยนะฮะตอนนี้เรากำลังตกลงไปยังพื้นด้านล่างอยู่นะฮะมันหันมุมกล้องไม่ได้นะภาคนี้มาดูกันนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าดูมุมไหนดีมุมนี้แล้วกันเนาะฟึบอ้าวนิ่งเฉยเลยนะฮะโอ้โหแบบว่าแข็งแรงมากอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาตกลงบนน้ำกันบ้างแล้วกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะฮะ <laughs> มาดูกันฟึบอุ้ยเหมือนอะไรสักอย่างที่มันเบามากๆแล้วก็ตกลงบนน้ำนะผมว่านะฮะสำหรับภาค Vice City นะฮะก็เหมือนกับภาคสามเลยนะก็คือเรือก็ยังคงแข็งแรงอยู่นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาค GTA San Andreas กันบ้างแล้วกันนะฮะ ว่าถ้าตกจากที่สูงจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาสูงมากมองยังไม่เห็นพื้นเลยนะฮะ <laughs> นั่นไงในที่สุดก็มองเห็นแล้วมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเนี่ย ฟึบ อุ้ย ไฟลุกท่วมเลยนะตอนนี้เราต้องออกไปหนีไปก่อน อุ้ย อุ้ยรอดมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองตกลงบนน้ำกันบ้างแล้วกันนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับภาคนี้ อื้อหือ มาดูกันนะฮะ ฟึบเข้าให้ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ <laughs> มีหมุนด้วยวะเฮ้ย แต่ว่าก็ยังสามารถขับได้ปกติเหมือนภาคก่อนๆเลยนะฮะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ จี ที เอ ภาคสี่เลยแล้วกันนะฮะ ถ้าตกจากจุดที่สูงที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะฮะ โอ้โห ตอนนี้เราเรือลำใหญ่มากนะเนี่ย <laughs> มันจะรอดหรือไม่รอดเนี่ย โอ้ย ข้างล่างมีอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย มาเลยแล้วกันนะครับ อุ้ย ก็ยังรอดอยู่นะผมว่านะ เอ้า เฉยเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูบนน้ำกันบ้างแล้วกันนะ ว่าเรือลำใหญ่ขนาดนี้ตกลงบนน้ำนะฮะ มันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ฟึบเข้าให้ ลงยัง ฟึบ เอาไม่มีเสียงเลยเหรอ อ่ะ เมื่อกี้เรือมันลำใหญ่ไปนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกับลำเล็กแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวหลายคนอาจจะเกิดข้อสงสัยเนาะเมื่อกี้ <laughs> มาดูกันนะฮะ โอ้ ข้างล่างทำไมมีแต่แท็กซี่เนี่ย ดูดิ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฟึบเข้าให้ หุย ถ้าตกจากจุดที่สูงที่สุดนะฮะ เรือก็มีความเสียหายด้วยนะเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวเรามาทดสอบกับเรือลำเล็กกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่บนน้ำนะฮะ มาดูว่าปฏิกิริยาของเรือนะ จะเป็นยังไงบ้างนะ เมื่อกี้แบบว่าถูกพื้นนะฮะ เละเลยนะ อืม เดี๋ยวมาดูนะฮะ ฟึบ นี่ เอาเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนจะจมลงไปนะฮะ แต่ก็ขึ้นมาได้นะฮะ อ่า แล้วตอนนี้นะก็ถึงภาคห้ากันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะว่าเรือของภาคนี้ตกถึงพื้นจะสมจริงมากแค่ไหนนะฮะ มาดูกัน ฟึบ ก็ถือว่าสมจริงนะฮะ เมื่อกี้รู้สึกว่ากระจกข้างหน้ามันจะแตะไปนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบบนทะเลหรือว่าบนน้ำกันบ้างแล้วกันนะฮะ ว่าตกสูงๆเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์อะไรเยอะแค่ไหนนะเนี่ยสำหรับภาคห้านะฮะ มาดูกัน ปึ๊บ อุ้ย เฮ้ย เอ้า จมลงไปด้านล่างแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะเนี่ย เฮ้ย เห็นเหมือนผมแบบเมื่อกี้ อ่ะ ทีนี้นะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเรือกันบ้างนะฮะ มาดูสปีดโบ๊ทหรือว่าเจ็ตสกีนะ เรียกอะไรก็ได้จัดไปนะฮะ มาดูนะว่ามันจะตกลงพื้นเป็นยังไงบ้าง ปุ๊บเขาให้ โอ้โห ผมบอกเลยนะฮะว่ามีไข่แตกแน่นอนนะฮะ จังหวะนี้ <laughs> อ่ะ แล้วก็การทดสอบสุดท้ายจริงๆแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตกลงทะเลนะฮะ มันจะจมน้ำเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่ามาดูกันนะฮะ ฟึบเขาให้ เฮ้ย จมลงไปเลยว่ะ เฮ้ย แต่ก็สามารถขึ้นมาได้นะ มันเป็นระบบฟิสิกส์ที่ดีมากเลยนะฮะ สำหรับภาคนี้นะ ถือว่าทำได้ดีนั่นแหละนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ GTA นะ ก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้ เดี๋ยวจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม